สวัสดีครับกลับมาพบกับ MaNekoHobby กันนะครับ ก็ห่างหายไปนานสมควรกับคลิป hobby ต่างๆนะครับโอเคแล้วก็กลับมาในรอบนี้นะครับ ก็นี่ฮะเห็นใบหน้าเต็มๆของผมเป็นคลิปแรกด้วยเนอะโอเค แต่ว่าเราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้กันเรามาพูดถึงตัวนี้กันครับ นี่ในครั้งนี้ผมจะมารีวิวของตัว RG Black T Star นะครับหรือ 3 ดาวดำนั่นเองนะคือตัวนี้เนี่ยประกอบดิบอย่างเดียวเลยประกอบดิบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีเวลาเรื่องของการทำสีหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ต่างๆ เพราะว่าตัว RG ใครเคยเล่น RG น่าจะทราบกันว่า ถ้าติดสติกเกอร์แล้วขยับมากๆเนี่ยโอกาสที่สติกเกอร์มันหลุดเนี่ยมีเยอะพอสมควรใช่ไหมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นที่ผมชอบนะก็คือตรงเนี่ยตรงไหล่ที่ติดโล่ของมันเนี่ยมันสามารถเอาอาวุธต่างๆเนี่ยมาเก็บตรงนี้ได้ครับนี่นะครับโอเคกล้องมันโฟกัสไหมเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะเห็นเลยว่าติดอาวุธต่างๆที่โล่มันได้มีบาซูก้ามีขวานมีปืนกลนะครับโอเคแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆกันนะครับ
เรามาเริ่มดูที่ส่วนหัวกันนะครับ RG Z2 เนี่ยหัวของมันเนี่ยก็จะเหมือนกันอยู่แล้วเนอะแค่เปลี่ยนสี อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบเข้มไปเลยนะฮะนี่ครับน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็เขาที่ให้มาก็จะเหมือนกันก็คือมี 2 แบบนะครับ อันนี้แบบที่ผมติดอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีชงอยนิดนึง ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะตรงนี้ นะครับ แล้วก็หัวของมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่สามารถติดเขาได้ฮะส่วนที่แขนขวานะครับที่ติดโล่ไว้ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เปลี่ยนแค่โทนสีนะครับจาก Z2 ของตัวธรรมดาจะเป็นสีเขียว อันนี้จะเป็นสีออกม่วงๆชมพูนะครับ แล้วก็ตรงโล่ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะ จุดขยับของตรงแขนเนี่ยก็สามารถงอเก็บได้เหมือนกับตัวปกติเลยก็คืองอได้ขนาดนี้ ส่วนจุดขยับของโล่นะครับก็สามารถกางหุบได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงพอเรากางออกมาแล้วก็สามารถปรับหมุนได้แบบนี้ด้วย ส่วนแขนซ้ายนะครับ หัวไหล่ก็จะมีหนามออกมาแบบนี้ 3 อันเหมือนกับของ Z2 ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สามารถขยับออกมาได้คล้ายๆกับของโล่เมื่อกี้นี้ ต่อมาครับที่ body นะครับก็จะเหมือนของตัวปกติเลยแค่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็จุดที่ต้องระวังสำหรับตัวนี้ที่ผมประกอบเจอมานะ ก็คือชิ้นส่วนตรงเนี้ยตรงด้านซ้ายกับด้านขวาตรงเนี้ยที่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนะครับมี 2 ชิ้นนะครับ หลุดค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับ ตอนที่ผมเคยประกอบตัวเก่าๆแซกแดงแซกเขียวผมจำไม่ได้ว่า มันหลุดง่ายหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะแต่ตัวนี้เนี่ยพอเหมือนแบบถ้าเราทำตกนิดนึงอ่ะมันก็อาจจะหลุดได้เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยฮะหลุดออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ย โบเลยนะครับก็คิดว่าอาจจะต้องแบบ ปาดกาวเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับเพื่อให้มันดูแข็งแรงนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้ก็เปิดขึ้นได้นะฮะเปิดขึ้นได้ โอเคเปิดได้ประมาณนี้นี่ครับแต่ว่าไม่มีนักบินนะเพราะว่าอันนี้เป็นสเกล RG นะฮะส่วน backpack หรือกระเป๋าหลังนะครับอันนี้ก็จะแตกต่างจากของ ZAK 2 ทั่วๆไปนะครับตัวนี้จะดูแบบเหลี่ยมขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะฮะซึ่งดูแล้วก็เท่ดีนะคล้ายๆหนัง Ghostbuster อะนะใครเคยดูบ้างนะครับคนที่ดูนี้อายุไม่น้อยแล้ว <laughs> โอเคแต่ว่าเท่ดีฮะผมชอบนะทรงแบบเนี้ยมันดูเหมือนแบบพวกหุ่นยนต์ที่แบกของแบกสัมภาระนิดนึงอะนะฮะแล้วก็ตรงบานพับตรงนี้ก็สามารถขยับได้นี่ฮะตรงบานพับตรงนี้นะครับแล้วก็ไอพ่นก็ขึ้นลงนิดหน่อยนี่ฮะขึ้นลงไอพ่นนะครับตรงท่อลูกปัดตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดกับตรง body เลยไม่สามารถถอดได้ไม่ใช่สิถอดได้ครับแต่ว่าต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับต้องดึงตรงเนี้ยออกมาเพราะฉะนั้นเวลาดึงลูกปัดก็จะตกออกมาด้วยนะครับก็จะต้องระวังกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดแล้วก็ติดเลยนะฮะโอเคแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าทำสีนะครับทำสีตรงเนี่ยชิ้นส่วนสีดำตรงเนี้ยทำให้มันดูสว่างขึ้นอ่ะผมว่าตัวนี้น่าจะดูสวยนะดูเหมือนแบบเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรสีเมทัลลิกสีเงินสีทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าถ้าทำสี กระเป๋าหลังอ่ะน่าจะสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ชิ้นต่อมาครับมาดูที่กระโปรงกันนะครับที่กระโปรงเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมก็เพิ่งสังเกตตอนประกอบนะคือมันเป็น2โทนสีนะครับสีน้ำเงินดำเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็น2โทนนะครับลองดูชิ้นตรงนี้ก็แล้วกันนะเนี่ยตรงชิ้นใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบอ่อนนิดนึงแต่ไอ้ตรงชิ้นข้างบนตรงนี้เนี่ยสีมันจะดูเข้มอีกระดับหนึ่งนะครับอันนี้มัน โอเคตรงนี้น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับถ้ามันโดนแสงมันก็จะดูคล้ายๆกันนะหรือจะมาดูด้านหลังก็ได้ครับเนี่ยด้านหลังตรงข้างหลังก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็น2สีนะครับข้างล่างจะดูสว่างกว่านิดนึงแต่ถ้าเป็นข้างบนตรงนี้ก็จะดูมืดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อมาที่ขานะครับขาซ้ายขาขวาก็จะเหมือนกันนะเรามาดูขาด้านซ้ายกันแล้วกันนะครับที่ขาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก ZAK 2ตัวปกตินะครับก็คือขาของตัว ZAK เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีท่อเพิ่มเข้ามานี่ฮะท่อ3ท่อตรงนี้นะครับแล้วก็น่องอ่ะจะดูใหญ่ขึ้นออกมาอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าน่องอ่ะมันใหญ่ขึ้นนะครับหัวเข่าของมันเนี่ยก็งอได้แค่90องศาแค่นี้เองนี่ฮะอันนี้คือสุดแล้วเราไม่สามารถงอ ถอยไปอีกได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะติดตรงน่องข้างหลังแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆงอเก็บแล้วก็สติกเกอร์ที่ติดไปตอนนี้นะฮะเนี่ยมันเป็นจุด จุดไหนวะอ่ะนี่ครับตรงนี้เนี่ยคือสติกเกอร์ตอนเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะติดเลย <laughs> แล้ว RG เนี่ยตำแหน่งที่ติดอะส่วนใหญ่จะเป็นติดตำแหน่งที่แบบไม่ค่อยเรียบอะพื้นมันไม่เรียบอะเนี่ยฮะเนี่ยเพิ่งติดไปก็พังงาบพังงาบจะหลุดละตรงเนี้ยนะครับตอนนี้ก็เลยลังเลว่าเฮ้ยอาจจะไม่ติดสติกเกอร์อาจจะปล่อยไว้แบบนี้เลยดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะฮะต่อมาครับเรามาดูมือสำรองกันบ้างก็ให้มาทั้งหมด3คู่ด้วยกันฮะเอามาดูคู่แรกกันก่อนก็คือจะเป็นแบบนิ้วที่สามารถขยับได้ของ RG นะฮะแรกๆอ่ะผมจำได้เลยนิ้วแรกๆแบบรุ่นนี้เนี่ยนะเฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะแต่พอเอามาใช้งานจริงเนี่ย รู้สึกง่อยๆอ่ะคือมันหลุดง่ายอ่ะตรงเนี้ยนะครับเวลาเราจัดอาวุธจัดท่าอะไรเงี้ยตรงข้อนิ้วที่ว่าตรงเดือยของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดง่ายของเพื่อนผมลูกพี่ลูกน้องผมบางคนขยับจนนิ้วกระเด็นหายไปเลยอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนิ้วที่แบบมั่นคงเนี่ยผมชอบแบบนี้ละ <laughs> ก็คือแบบเป็นฟิกมาเลยเนี่ยฮะแบบจับอาวุธอะแบบเนี้ยคือมันจะดูแข็งแรงแต่ว่า จะน่ารำคาญนิดนึงก็คือเราต้องคอยแกะออกแบบนี้ครับก็ค่อยๆแกะออกมานะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเดือยมันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เนี่ยฮะเดือยมันกว้างอยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะดูแข็งแรงอยู่นะฮะถ้าเป็นแบบบางอัน HG เนี่ยบางอันเนี่ยเดือยเล็กๆอ่ะเวลาเปลี่ยนฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีหักได้บ้างนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือแบมือเนี่ยฮะดูแล้วแบบเท่ดีอ่ะนะฮะแบบพวกกำลังแบมือออกมาแบบเนี้ยนะฮะเท่ดีนะครับ พูดถึง RG สเกลเก่าๆเนี่ยเวลาเปลี่ยนมือก็ต้องมานั่งระวังไอ้เนี่ยเวลาถอดออกใช่ไหมเนี่ยอ่ะนี่นะมือนะครับอันนี้จะเป็นที่ใส่อยู่คือกำมืออย่างเดียวเลยกำมือนะฮะเนี่ยพอเราถอดออกปุ๊บ ไอเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยไอตรงที่รองตรงข้อมือของมันเนี่ยตัวหุ่นอ่ะชิ้นนี้เนี่ยจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดึงเข้าดึงออกตรง part มือเนี่ยก็ระวังมันจะกระเด็นหายเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้ล็อกนะครับหลุดได้นะแล้วก็ต่อมาพวกอาวุธนะครับก็จะมีทั้งหมด4แบบด้วยกันนะเริ่มที่ขวานของแซกก่อนนี่ฮะก็จะเป็นโทนสีเทาอ่อนกับเทาเข้มนะครับมาตรฐานของขวาน <laughs> ขวานแซกนะฮะต่อมาครับแซก machine gun นะฮะก็เหมือนตัวปกติทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยนะฮะชิ้นต่อมานะครับก็คือแซกบาซูก้านี่นะฮะก็จะเหมือนของตัวปกติทั่วๆไปนะครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะเหมือนกันเดะเลยส่วนใจแอนบาซูก้านะครับนี่ฮะใจแอนบาซูก้าก็ดูทรงก็คือจะใหญ่ขึ้นอีกระดับหนึ่งนี่ฮะดูแล้วทรงพลังดีนะครับส่วนที่เหลือต่อมานะครับก็จะมีตัวนักบินอยู่ส่วนชิ้นนี้นะครับก็เอาไว้ติดอาวุธที่ตรงโล่ของมันได้ส่วนเดือยเล็กๆอันนี้นะฮะก็เอาไว้ติดที่ขวานแล้วก็ชิ้นสุดท้ายอันนี้ก็เอาไว้ติดตัวหุ่นกับ Action Base นะครับมาตรฐานของ RG ตัดมาตอนนี้นะฮะก็ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับติดตั้งอาวุธ Giant Bazooka นะฮะส่วนอาวุธอื่นๆเราสามารถเอามาเก็บที่ตรงโล่ได้นี่ฮะตรงนี้นะครับก็ที่บอกว่ามันจะมีอยู่ชิ้นส่วน part หนึ่งครับเอามาสอดเก็บที่ตรงโล่เนี่ยฮะมันก็จะเอาอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมาเก็บได้หมดเลยมีขวานบาซูก้าแล้วก็ปืนกลนี่ฮะเอามาเก็บได้หมดเลยซึ่งผมดูแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้แม่งจ้าบเลยอ่ะเท่เลยอ่ะนะฮะเอาอาวุธมาเก็บที่ตรงโล่ได้แบบนี้นะครับไอ้ขวานเนี่ยปกติแล้วก็คือจะเอามาเก็บที่กระโปรงด้านหลังตรงนี้ได้นะครับหรือจะเป็นด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยไอ้ขวานนะครับมันจะมีเดือยที่ให้มานะครับแต่ว่าเนี้ยพอเอามาใส่ที่โล่ปุ๊บผมว่าเฮ้ยมันดูดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่าดูแล้วก็อาจจะมีไหล่ตกนิดนึงครับเนี่ยเพราะว่าอาวุธทุกอย่างมันมาอยู่ที่ด้านขวาของตัวหุ่นนะครับเนี่ยไหล่ตกเล็กน้อยนะครับตอนนี้ยังโอเคอยู่นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจะเน้นที่อาวุธ Giant Bazooka อย่างเดียวก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอาวุธอื่นๆเนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับของแซกเขียวแซกแดงของท่านชานะฮะตัวหุ่นนะครับถึงแม้ว่าจะติดตั้งอาวุธเยอะขนาดนี้อุปกรณ์เยอะขนาดนี้แต่ก็ยังสามารถยืนแบกรับน้ำหนักแล้วก็แขนขวาที่ถือบาซูก้าอยู่เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะมั่นคงครับเนี่ยฮะเห็นไหมแขนยังไม่ตกนะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันชูปืนขึ้นมากกว่านี้ก็แล้วกันตอนนี้ก็เอาแขนที่ถือ Giant Bazooka เนี่ยปรับตั้งฉากขึ้นไปนะว่ามันจะแบกอาวุธของมันได้ไหมนี่ฮะก็ยังแบกได้นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ลองเอาบาซูก้าเนี่ยมาแบกไว้ที่หัวไหล่ของตัวหุ่นก็ทำได้นะครับตอนแรกผมนึกว่าเอาไว้ใต้รักแร้อย่างเดียวแต่ว่าค่อยๆจัดท่าครับก็ได้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าบาซูก้ามันจะดูใหญ่อลังการนิดนึงแต่ว่าก็เอามาแบกที่ หัวไหล่ได้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง Action Base นะฮะแล้วก็ Action Base คือตอนนี้ผมย้ายของฮะพอย้ายของปุ๊บหาไม่เจอนะตอนนี้หาไม่เจอครับก็เลย เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ Action Base รอบนี้ก็เอายืนแบบดิบๆแบบนี้ไปเลยนะครับก็ยืนได้ครับ ฝ่าเท้าไม่ได้เหยียบเต็มด้วยนะครับก็แต่ว่าต้องวางตำแหน่งอ้าขาให้มันดีๆเพราะว่าไอตัวแซกตัวนี้เนี่ย ฝ่าเท้าของมันตรงนี้เนี่ยนะครับฝ่าเท้าของมันอะขยับซ้ายขวาได้ไม่มากครับองศาไม่ค่อยมากก็เลยต้องแบบปรับดีๆไม่งั้นหุ่นก็จะล้มนะครับเนี่ยอันนี้ก็ถือแบบมือเดียวนะครับสุดท้ายนี้นะครับส่วนตัวผมก็คิดว่าตัว RG Black 3 Star ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าจะเป็นงานย้อมสีตัวแซกเขียวแซกแดงนะฮะแต่ว่าโอเคก็คือชอบเรื่องที่มันมี part ติดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไว้ที่โล่ตรงแขนของมันได้คือผมมองแล้วเฮ้ยว่ะมันก็เท่ดีนะมันจ้าบดีอะคือมันเหมือนแบบพวกแนว real robot ที่แบบว่าเฮ้ย หุ่นมันแบกอุปกรณ์ต่างๆได้อะนะครับซึ่งดูแล้วเฮ้ยมันก็โอเคนะแล้วก็ อาวุธที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Giant Bazooka ก็โอเคครับใหญ่อลังการดูดีดูดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพูดถึงข้อเสียนะครับข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวงานย้อมนะครับเพราะว่างานย้อม ZAKU 2เนี่ยมันมาตั้งแต่ปี 2010 ซึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของสเกล RG นะครับออกมาหลัง RX78 นะครับเพราะตอนนั้น RX78 ออกก่อนแน่นอนตามด้วยแซกแดงของท่านชาแล้วก็แซกเขียวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ ข้อต่อบางจุดเนี่ยนะครับมันอาจจะมีหลวมบ้างชิ้นส่วนเล็กประกอบยากจับต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนสติกเกอร์นะครับส่วนสติกเกอร์หรือ decal ที่ให้มาตอนนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะติดดีไหมนะฮะเพราะว่า RG เนี่ยตำแหน่งที่มันติดเนี่ยมันจะเล็กใช่ไหมฮะบางจุดแล้วก็เป็นโค้งมนด้วยติดไปเนี่ยมันก็หลุดมีโอกาสหลุดแน่นอนยิ่งข้อศอกที่ว่าติดเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับหลุดแน่นอนขยับมากๆนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางเราด้วยและเดี๋ยวเราจะกลับมาดูคลิปใหม่ๆกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย